ป้าชื่อสมจิตจูทิมอายุหกสิบปีปีนี้
ค่ะ คุณป้าอยู่จังหวัดไหน
จังหวัดพิจิตร
พิจิตรใช่ไหมคะ ก่อนที่จะทานตัวอาหารเสริม คุณป้ามีอาการหรือว่าโรคประจำตัวยังไงบ้างคะ
โอ้โหสมองตีบมาหนึ่งปี
ค่ะ
ลูกก็ควานหายาอะไรให้ทานก็ไม่เคยได้เรื่องเลยมีแต่ปากจืดลงจืดลงเป็นจระเข้เลยมากินยาตัวนี้ที่กินเนี่ยสองแผงสามแผงแล้วเนี่ยมันก็พอดูได้แขนป้าก็ยกได้แล้ว
ค่ะ อ๋อ ตอนแรก
แขนขวาที่ยกไม่ได้เลยอ่ะยกได้
อ๋อ ก่อนหน้านี้ก็คือว่า
แต่ยังอยู่ปลายมือปลายเท้า
ค่ะ ก่อนหน้านี้คือมันมีปวดเมื่อยหรืออ่อนแรงใช่ไหมคะคุณป้า
มันอ่อนแรงมันชาหมดแถบเลยตั้งแต่สมองลงมายันปลายเท้าเลยตอนนี้มันเหลืออย่างละหน่อย
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ตอนนี้มันเหลืออย่างมือหน่อยแล้วก็หัวไหล่หน่อยแต่หัวไหล่ที่แรกติดเลย
อื ม ติดแบบยกไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ยกไปได้เดี๋ยวนี้ยกได้แล้ว ขึ้นเกือบสุดแล้วขึ้นเกือบสุดแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ แต่ก่อนหน้านี้คือมีปวดเสียวอะไรไหมคะคุณป้าแบบเจ็บไหม
มันมันชาอย่างเดียวมันชาเอาตื้อตื้อเหมือนคนนั่งบนบ่าป้างั้นน่ะ
อ๋อ แบบแผล
แต่ตอนนี้เบาเยอะ
อืมค่ะ แล้วเอ่อมีปัญหาเกี่ยวกับเบื่อข้าวเบื่ออาหารหรือทานอาหารไม่อร่อยด้วยใช่ไหมคะคุณป้า
ทานอาหารไม่อร่อยลิ้นคือจืดหมดเลยข้างที่เป็นเนี่ยชาหมดแถบเลย
อืม คุณป้าเป็นข้างซีกไหนอะคะ
เหมือนเป็นแอกป้ายังบนซีกซีกขวาซีกขวา
ขวา
หมดแถบเลยเนี่ย
ค่ะ
ชาหมดแถบเลยไปถึงปลายเท้า
ค่ะ ค่ะ แล้วปกติเป็นเบาหวานไขมันด้วยไหมคะคุณป้า
เบาหวานไขมันความดันและเพิ่มมาอีกหนึ่งโรคสมองตีบ
ค่ะ <laughs> สามสามสี่อย่างนี้ใช่ไหมคะที่เป็นอยู่
สี่อย่างสี่อย่าง
ค่ะ แต่ก็คือเป็นมาประมาณหนึ่งปี
แต่ถ้าตั้งแต่กินยาเนี่ยมันลดหมดทุกอย่างเบาหวานเหลือเก้าสิบหกมาเดือนที่แล้วนะป้าไปมา
อ๋อดีเลยค่ะ
เก้าสิบหกแล้วความดันเหลือเหลือร้อยยี่คงที่
อ๋อ
ไตไม่มีไขมันหมด
ก็คือ
ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์หมด
<laughs> ไปหาหมอแล้วก่อนหน้านี้คุณป้าทานยาหมออยู่ไหมสามโรคเนี่ยเบาหวานความดันไขมัน
กินอยู่กินอยู่ต้องกินยานี่ขาดไม่ได้แต่เขาก็ให้ไอ้พวกสมองตีบมาด้วยแต่ลดเหลือครึ่งเม็ดแล้วตอนนี้ยาไขมันสมองนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาเขาเหลือลดเหลือครึ่งเม็ดแล้วเบาหวานเบาหวานก็ลดลงเหลือเม็ดเดียวที่แรกกินเป็นกอบกินเอาอิ่มอะกินเอาอิ่มแทนข้าวอะมาก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เหลือไขมันครึ่งเม็ด
ค่ะ
เบาหวานหลังข้าวหนึ่งเม็ดธรรมดาทั้งก่อนกินถ้าถังหลังกินข้าวตอนนี้เบาไปความดันเหลือสองเม็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากสี่เม็ดเหลือสองเม็ด
อืม ค่ะ แล้วทานข้าวทานอาหารเป็นยังไงบ้างแล้วคะตั้งแต่กินตัวนี้ไป
ต่อตั้งแต่กินยานี้
เอ็นวี เจ็ด
เมื่อก่อนกินได้สองคำก็เหวี่ยงชามแล้วตอนนี้เริ่มได้หกเจ็ดคำแล้วก็นมแล้วก็ฝรั่งชมพู่กินได้แอปเปิ้ลกินได้
เริ่ม ค่ะ เริ่มหิวมากขึ้นไหมคะ
พอได้ มันรู้สึกหิวมันรู้สึกหิวแล้วแหละ
อื มค่ะแล้วรสชาตินี่คือคุณป้าได้สังเกตไหมว่าตอนที่คุณป้าทานอาหารเสริมไปแล้วว่ารสชาติจากที่มันชาลิ้นหรือว่ายังมีอาการปากจืดๆมันเริ่มมีรสชาติขึ้นกลับมาบ้างไหม
เริ่มมีรสชาติรู้เค็มรู้เปรี้ยวรู้หวานแล้ว
อ๋อค่ะจากที่มันชาชาตึงๆก็รู้สึกเริ่มมันคลายขึ้นใช่ไหมคะคุณป้า
เริ่มรู้แล้ว จ้าเบาเบาเลยละรู้สึกเบาเลยแหละ
<laughs> ค่ะแล้วนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะนอนหลับที่คุณป้าบอก
เที่ยงคืนถึงจะหลับ
อ๋อ
ต้องกินยานอนหลับผสมแต่ตอนนี้มันไม่กินยาอะไรเลย
ค่ะ นอนหลับปกติ
สี่ทุ่มก็หลับยาวยันตีห้าลูกหุงข้าวให้ลูก
หุงข้าวให้ลูกให้หลานแล้วใช่ไหมคะ
ให้หลาน
ค่ะแล้วเห็นคุณป้า
จ้าจ้าแล้วขี่รถไปตลาดได้แล้วขี่รถไปตลาดได้แล้ว
ค่ะ
ขี่รถไม่ได้หนึ่งปี
โอ้
จ้างเขาไปตลอด ตามันวูบวูบวับวับตอนนี้จะป้าทำงานในสวน
ค่ะ
สวนผักนะปลูกผักไม่ได้อยู่เฉยนะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าปลูกผักกันด้วยสองคนตายายอ่ะอยู่บ้านไม่ได้อยู่เฉย
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ที่คุณป้า ขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าขับรถไปซื้อกับข้าวเองไม่ได้ก็คือต้องฝากเพื่อนบ้านไปซื้อใช่ไหมคะ
จ้าต้องฝากหลานไม่ฝากแล้วจ้างเขาเลยจ้างไปเลยตอนนี้ไปเองได้เป็นอาทิตย์แล้ว
ค่ะ อ๋อแล้วป้าไปเองแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ขับรถเอง
ไปเองแล้วตอนนี้ขับไปเองแล้ว
โอ้แต่ว่าขับเร็วไหมคะ
ก็
อย่าเร็วนะ
ไม่เลยวะยี่สิบ
<laughs> ใช่อย่าเร็วเกิน
ทีนี้ตลาดมันใกล้ๆนี่เองนะตลาดฝั่งนู้นน่ะตลาดบ้านป้ามันใกล้ๆ
อ๋อค่ะ
เนี่ยมันชาซีกเดียวลิ้นข้างนี้มันชามันไอ้เข่งกินอะไรไม่รู้เรื่องนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้รู้รู้เค็มรู้หวานแล้ว
ค่ะ ค่ะนั่นแหละเดี๋ยวมันก็พอเริ่มแบบเริ่มรับรสมากขึ้น มันก็จะกินอร่อยได้มากขึ้นแบบนี้ค่ะป้า เพราะเราจิบน้ำรวมเพิ่ม
เมื่อก่อนป้าฝืนจริงๆฝืนกินจริงๆเลยจะได้คำเดียวอยากจะอ้วก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอได้โมโมโมกิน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 เข้าไป
ค่ะ ค่ะแล้วหลัง
แล้วก็กินนมตามเข้าไปมั่งผลไม้มั่งไม่ขาดเลยผลไม้อะลูกก็ซื้อไว้ให้
มีกิน นะ <laughs> ดี ดีเลยค่ะมันจะได้แบบอาหารจะได้ครบห้าหมู่ด้วยอะค่ะคุณป้ามันจะได้ไม่ขาดพวกวิตามินพวก
ของมันของทอดนี่ไม่ครบไม่คาเลยเดี๋ยวนี้กินไม่ได้เลย
ดีค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ายิ่งเป็นไขมันมันก็จะยิ่งไปเพิ่มพวกไขมันในระบบเลือดใช่
นั่นแหละกลัวสิ ก็ดีแล้วผม
มันจะไม่ทำให้แบบว่าต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่ามากสูงกว่าเกณฑ์แบบเนี้ยมันจะให้อยู่ balance ตามปกติมาตรฐานของร่างกายของเรานะคะกับอายุมันจะได้สมส่วนกัน
เก้าสิบสองนะป้ามาปีที่แล้วอ่ะเก้าสิบสอง
น้ำหนักใช่ไหมคะตอนนี้เหลือกี่กิโลอะคะ
เนี่ยตอนนี้เหลือหกสิบหกเหลือหกสิบหกโล
หกสิบหกโลโอ้สุขภาพก็แข็งแรงดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณป้าแล้วช่วงที่คุณป้าเป็นโควิด
ป้าดีขึ้นเลยเนี่ยไม่งั้นป้ามานั่งคุยนี่นานไม่ได้เนี่ยเดี๋ยววูบ
แล้วคุณป้าที่เป็นโควิดอาการหายเร็วกว่าปกติไหมคะลุงป้าไม่ได้เป็นอะไร
โอ้โหสามวันป้าก็หายป้าก็ทำผักของป้าต่อ
อืมแต่ตัวอาหารเสริมป้าได้ทานต่อเนื่องไหมช่วงที่เป็นโควิดหรือว่าไม่ได้ทาน
เป็นกินตลอด
ค่ะ
ไม่เคยขาด
ค่ะแล้วช่วงที่ทานตอนที่เป็นมีอาการอะไรนะที่ป้าบอก แสบเพดานใช่ไหมคะคันคอ
นั่นแหละพอเพดานปึ๊บเลยแสบเพดานอยู่สามวันแล้วก็ไปกวดก็เจอเลยมีสองขีด
อื
แล้วก็แต่เพดานก็คัดจมูกอย่างเดียว
ม ค่ะ
เราก็ซื้อยาไข้กินเองมั่งแล้วก็ยาไอ้ต้านโควิดอะป้าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะไหมล่ะ
ค่ะ
เขา พวกอาต้านเขามาให้กินวันละกรอบละกรอบสองคนตายายไม่ได้ฉีดวัคซีนกันทั้งคู่แต่ก็หายไวกว่าเขาอีกอะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าลูกค้าหนูอะที่เป็นโควิดอ่ะเขากินแล้วเหมือนกับว่าหายเร็วในบางคนแบบเขากินอยู่คนเดียวแบบเนี้ยอยู่กันในบ้านห้าคนแต่เขาเขาไม่ติดคนเดียวคนอื่นติดหมดก็มี
ป้าเป็นไวเป็นไวหายไวอีกอะ
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสร้างภูมิคุ้มกันกระตุ้นในการต้านพวกเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ดีขึ้นนะป่ะ ผู้เฒ่าเลยค่ะ
นี่แหละใครเป็นไรบอกเขาไปเลย
<laughs>
ผู้ชมผู้ฟังอะไรที่ดูอยู่น่ะ
ค่ะ
ป้าสมจิตกินถูกแล้วถูกยาถูกทางแล้วพอได้แล้ว
ค่ะ
ซื้อกินกันเลย
ค่ะป้า
ไม่ต้องกลัวเขาโกหกไม่มีสารสเตียรอยด์
ค่ะใช่ป่าไม่มีเคมีเลยมีแต่สารอาหารธรรมชาติ
กินมาจนครึ่งครึ่งแสนแล้วยังไม่เคยเบาเลย
<laughs> ใช่ค่ะป่า
ทีนี้กินสองสามกล่องเบาเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ <laughs> จ้า
ใครเป็นอะไรใครเป็นแบบป้าซื้อกินกันเลยไม่ต้องกลัวเขาโกหก
จ้าป่า จ้าป้าก็ขอให้ป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
ถ้ามีอะไรคุณป้าก็ทักหาหนูทางไลน์นี้ก็ได้โทรมาเลย <laughs> ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดี